เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มีอะไรให้ดู
เอา
อะไร
Just go, just go, just go, let's go.
อะไรวะ
โอ้ยมาบีกันหมดเลยเหรอ
ต้ม
เอ้ยนี่กับช็อตกับช็อตดูดูดูเขาจะ
อ้าว เออ
เนี่ยโอ้คนจริงเขาไม่ใช่กันหรอกปืนกงปืนกลรู้เลยอ่ะ อุ้ย
โอ้ย มันช็อตระยะไกลไม่ได้ ไปไปไปโบโบโบขึ้นไอช็อต
สองตัวเลย
ไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วดี
ลุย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 
ไอ้เชี่ยกระสุนหมด
นั่นน่ะย้ายไปฆ่ามัน
โบโบเอาเร็วเอาเร็วโบโบปืนเป็นปืนปืนจับ
พี่แม็กตั้งใจ
เนี่ยหัวพี่โบแม่งโยกเลย
เฮ้ยเอาแม็กเซเว่นดีกว่าแรงกว่า
ไม่เอา
ปืนนี่แหละระยะไกลปุ้ง
โนว่าเนี่ย
ยิงเป็นสไนเลย
แต่ได้ร้อยเมตรไม่รู้จัก
กูว่าเนี่ยมันต้องจะต้องมีคนยิงโดนหัวเพื่อนอะ สักคนหนึ่งอะ
แบนสักคนเหรอวะ
มันจะต้องโดนแบนสักคนแล้ววะ ไปนู้นไปนู้นไป
ไม่เอาแล้วนะ
คนแหละวันเนี้ย
นู้นไปนู้น
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อ่ะ
ยิงกดให้อยู่ยิงกดให้อยู่เข้าไป
ยิงกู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 เลยยิงกูเลยยิงกูเลยยิงกูเลย
เข้าไปเข้าไป
ยิงกูเลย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 ยิงกูเล
พี่แมน มันไม่ยิงตัวหน้าวะ
ย ยิงกูเลย ควรอะไรสัตว์
ยิงจนรู้ตัวพี่แม็ก
ยิงกูเลยยิงกูเลยเยอะโอ๊ย แม่งใจ
รู้ตัวเลย
พี่พี่พี่โบดับปืนให้น้องหน่อยดิ
drop ปืนด้วย
อะไรอ่ะ
เอาอะไรเอาเอฟโฟมา
ยู เอสพี
โบเป็นคอปคอป drop
เอาระเบิดป่ะเดี๋ยว
หน่อย
drop ให้
เย็ดแม่มึง drop มาดิ
เอาไป
ให้ผมก็
จะเอาเหรอไอ้สัตว์ไม่เอา
โคตรดุดัน
ขอหน่อยเร็วๆ
ให้มึงละไปแล้ว อะไร
เออนั่นแหละเดี๋ยวมา
อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา
อุ้ย
เอามา เอามาเออ
ดับเอฟโฟให้น้อง ใครวะอ้าวใครหลุดวะ
เฮ้ยนี่เอาไป
เหี้ยฟันจุดเดียวหลุดเลย
บอกแล้ว
ไปหลุดอะ
พี่โบกันหลังให้น้องหน่อย
หลุดแม่งทุกตัวเลย
แล้วนึงดูเออยู่ แล้วเราจะไม่แพ้
ใช่ป่ะ
เอ้ย
ให้พูดอีกที
เอ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า
ลิงแบบนี้
เฮ้ยเราเราเราเตรียมช็อตไว้
เฮ้ยรอช็อตรอช็อต
มาดิ
ระวังมือโผล่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา
วิ่งไปเลย โอ้ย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  What the fuck ทำไมยิงซุดใส่ตัวไกลอ่ะ แล้วยิงตัวนั้นตายเฉยเลยอยู่ใกล้ มันตรงข้ามกันหมด
ดูดู ไอ้เหี้ยมัว ฟ้าต้อง drop off ให้เราแล้วเว้ยเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าฟ้า
อ้าวคุย
เพื่อนกันหรือเปล่า ฟ้า
What the fuck What the fuck
อะไรของมึงวะเนี่ย
โอ้ defuse เลยชี้วิตชีวิตผมให้สิทธิ์
เย
ไม่สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ไม่คิวด้วย
ฆ่าวิทย์ซะฆ่าวิทย์ซะฆ่า
ไม่เป็นคนดี ไม่
ฆ่ามันนี่คือเสียงของ
ไม่
คนในหัวเจ้าไม่อย่างนั้นเจ้าจะเป็นหมาขี้แพ้ตลอดไปยิงแล้วโอ้อะไรวะ
ไม่ ไม่ ไม่
นี่ไง
อ้าว
เอ้า
Why you shoot me ไหม
พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว